ค่ะทักทายกันสู่ช่วงรายการ รู้ดีกว่าไม่รู้ อี พี หนึ่งจ้าวันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับ คำศัพท์วัยรุ่นนะคะ วี เอส อดีตกับปัจจุบันค่ะว่ามันแตกต่างและเปลี่ยนไปขนาดไหนรอติดตามรอรับชมคุณจะได้รู้จริงรู้จังรู้ถึงส่วงรูทวารคุณแน่นอนค่ะรอติดตามค่ะ หนึ่งค่ะคำที่หนึ่งเรานำเสนอคำว่าน่ารักจ้าน่ารักนะคะวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นอดีตค่ะอดีตพูดว่า คิคุอโนเนะจ้าแต่ปัจจุบันค่ะปัจจุบันนะคะที่ใช้ฮิตใช้แบบเด่นมากเลยก็คือตะมุตะมิค่ะเอ่อเช่นเห็นในหน้ากากทุเรียนตะมุตะมิมากเลยอะไรแบบนั้นที่พูดกันเนาะแบบตะมุตะมิก็แปลว่าน่ารักนั่นเองค่ะเห็นไหมมันมีความแตกต่างกันมากเลยเนาะ ที่สองจ้าอันดับที่สองนะคะเรานำเสนอเกี่ยวกับคำว่าสาวประเภทสองค่ะสาวประเภทสองนะคะวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะคะอดีตเขาพูดว่ากระเทยนะจ๊ะแล้วก็ถัดไปอีกค่ะก็คือคำว่าประเทืองค่ะแล้วก็ปัจจุบันที่ใช้กันฮิตกันเลยนะคะก็คือลูกสาวหรือสาวประเภทสองที่ยังเป็นเด็กเป็นเล็กอะไรแบบนั้นเขาจะพูดว่าอ่าลูกเจี๊ยบกระเทยลูกเจี๊ยบอะไรแบบนั้นนะจ๊ะ อันดับที่สามจ้ะอันดับที่สามนะคะเรานำเสนอคำว่าสบายสบายอะไรแบบนั้นนะจ๊ะวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะคะอดีตค่ะพูดคำว่าสบมอุ๊ยดิฉันไม่เคยได้ยินจริงนะเนี่ยอ่าสบมแล้วก็ถัดไปค่ะปัจจุบันนะคะที่ใช้กันก็คือชิลชิลอะไรแบบนั้นนะจ๊ะ อันดับที่สามจ้ะอันดับที่สามนะคะเรานำเสนอคำว่าสบายสบายอะไรแบบนั้นนะจ๊ะวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะคะอดีตค่ะพูดคำว่าสบมอุ๊ยดิฉันไม่เคยได้ยินจริงนะเนี่ยอ่าสบมแล้วก็ถัดไปค่ะปัจจุบันนะคะที่ใช้กันก็คือชิลชิลอะไรแบบนั้นนะจ๊ะ สี่จ้ะอันดับที่สี่นะคะเรานำเสนอคำว่า ดีเยี่ยมจ้ะดีเยี่ยมจ้ะดีเยี่ยมจริงๆอะไรแบบนั้นนะจ๊ะอ่าวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะคะอ่าอดีตนะคะพูดคำว่ากิ๊บเก๋ ฉันไม่เคยได้ยินนะคะต่อไปค่ะก็คือปังมากถัดไปค่ะดีงามถัดไปค่ะดีต่อใจแล้วก็ ปัจจุบันค่ะที่ใช้กันปัวปัวก็คือใช้บ่อยนะคะคำว่าปัวมากเลยอะไรแบบนั้นนะจ๊ะก็คือดีเยี่ยมจ้าที่ห้าจ้าครับที่ห้าเรานำเสนอคำว่าอดทนจ้ะอดทนนะคะวิวัฒนาการคำศัพท์รุ่นอดีตพูดว่าสีทนได้เคยได้ยินกันไหมแบบฉันก็เคยได้ยินนะอุ้ยฉันสีทนได้อยู่แล้วอะไรแบบนั้นนะจ๊ะแต่ปัจจุบันค่ะปัจจุบันที่ใช้กันก็คืออ่ะ strong ผู้หญิง strong ผู้ชาย strong อะไรแบบนั้นนะจ๊ะที่ห้าจ้าครับที่ห้าเรานำเสนอคำว่าอดทนจ้ะอดทนนะคะวิวัฒนาการคำศัพท์รุ่นอดีตพูดว่าสีทนได้ เคยได้ยินกันไหมแบบฉันก็เคยได้ยินนะอุ้ยฉันสีทนได้อยู่แล้วอะไรแบบนั้นนะจ๊ะแต่ปัจจุบันค่ะปัจจุบันที่ใช้กันก็คืออ่ะ strong ผู้หญิง strong ผู้ชาย strong อะไรแบบนั้นนะจ๊ะอันดับที่ห้าค่ะอันดับที่ห้าเรานำเสนอคำว่าอารมณ์ไม่ดีจ้าอารมณ์ไม่ดีนะคะอ่าวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะคะอดีตพูดว่าอารมณ์บดจอยหรืออารมณ์บดจอยแล้วก็ถัดไปค่ะเซ็งเป็ดค่ะแล้วก็ถัดไปค่ะวัยรุ่นเซ็งเออนะจ๊ะแบบมันเปลี่ยนไปเยอะเลยทีเดียวนะจ๊ะผู้ชมค่ะค่ะเจ้านะคะคำว่าสุดยอดจ้าสุดยอดนะคะวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นอดีตพูดว่าโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากอะไรแบบนั้นนะจ๊ะพระเจ้าจอร์จมันยอดมากอะไรแบบนั้นนะจ๊ะแล้วก็ปัจจุบันค่ะที่ใช้คำว่าอ่าที่ใช้กันดีกันเด่นอะไรแบบนั้นก็คือแหลมเลยอะไรแบบนั้นแหลมเลยนะจ๊ะอันดับที่เจ็ดค่ะอันดับที่เจ็ดนะคะเรานำเสนอคำว่าอดจ้าหรือพลาดนั่นเองนะคะวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะคะที่ใช้กันนะคะก็คืออดีตค่ะอดีตนะคะใช้คำว่าอดแดกจ้าแล้วก็ถัดไปค่ะก็คือนกค่ะใครแบบทุกคนน่าจะเคยได้ยินนะคะคำว่านกจ้าก็คือแบบพลาดอดอะไรแบบนั้นนะจ๊ะที่แปดจ้าอันดับที่แปดนะคะเรานำเสนอคำว่าเธอนะจ๊ะเธอนะจ๊ะเราจะนำเสนอคำว่าเธอค่ะวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะคะอดีตพูดว่าชีจ้ะชีนะจ๊ะแล้วก็ปัจจุบันที่ใช้กันคือนางนางจ้าที่เก้าค่ะอันดับที่เก้านะคะเรานำเสนอคำว่าหน้าหงายจ้าหน้าหงายนะคะวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะคะอ่าอดีตนะคะพูดว่าหน้าแตกหมอไม่รับเย็บนะจ๊ะคำนี้ก็เคยใช้บ่อยนะจ๊ะแต่มันตกยุคไปแล้วแล้วก็ถัดไปค่ะก็คือเงิบจ้ะแล้วก็ถัดไปค่ะคือโป๊ะจ้ะแล้วก็ปัจจุบันที่ใช้กันนะคะก็คือบงฮะบงเหรอฉันไม่เคยได้ยินใครเคยได้ยินคอมเมนต์จ้ะไม่เคยได้ยินจริงๆนะมันเขียนมาอย่างนี้คำว่าบงแต่ก็ไม่เคยได้ยินนะอืมอันดับที่สิบจ้าอันดับที่สิบนะคะเรานำเสนอคำว่าอยากมีเรื่องหรอสำหรับแบบไปหาเรื่องคนอะไรแบบนี้แบบคำที่ไปหาเรื่องคนนะคะอยากมีเรื่องหรอวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะคะที่เปลี่ยนไปอดีตนะคะใช้คำว่าเปรี้ยวมากหรออะไรแบบนั้นเปรี้ยวหรออะไรแบบนั้นนะจ๊ะและปัจจุบันค่ะที่ใช้กันฮิตกันเด่นนะคะก็คือไฟค่ะนี่แกมาไฟกับฉันไหมอะไรแบบนั้นนะจ๊ะและอันดับที่สิบเอ็ดนะจ๊ะอันดับที่สิบเอ็ดเรานำเสนอคำว่าอะไรนะจ๊ะวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะคะที่เปลี่ยนไปอดีตนะคะคือคำว่า what's up man เอออาจจะเคยได้ยินนะแต่แต่อืมนิดเดียวไม่เคยได้ยินมากนะคะแล้วก็ถัดไปค่ะคำปัจจุบันที่ใช้กันก็คืออะไรอะไรจ้าที่สิบสองนะจ๊ะคำที่สิบสองคือคำว่างงมากเลยทีเดียวนะจ๊ะวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะคะอดีตใช้คำว่างงเต็กไม่เคยได้ยินงงเด้อาจจะได้ยินนะมันอาจจะพูดคนอีสานมาแบบนี้แล้วก็คำปัจจุบันที่ใช้กันแบบจริงจังอะไรแบบนั้นนะคะคือคำว่างงมากแม่อะไรแบบนั้นนะจ๊ะที่สิบสามจ้าอันดับที่สิบสามนะคะคือคำว่าระดับเทพจ้าระดับเทพด้วยค่ะวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะจ๊ะอดีตคือคำว่าขั้นเทพค่ะเคยได้ยินนะจ๊ะแล้วก็ถัดไปก็คือแมปขิงขิงฮะแมปขิงขิง ปวดหัวเลยไม่เคยได้ยินค่ะผู้ชมใครเคยได้ยินคอมเมนต์นะจ๊ะที่สิบสี่จ้าอันดับที่สิบสี่นะคะคือคำว่าแล้วแต่จ้าแล้วแต่นะคะวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะคะอดีตใช้คำว่าแล้วแต่ปุ ฮะ แล้วแต่ปุไม่เคยได้ยินนะคะแล้วก็คำถัดไปค่ะเอาคำว่าเอาที่สบายใจเคยได้ยินจ้ะแล้วก็ถัดไปค่ะปัจจุบันนะคะที่ใช้การแบบจริงจังอลังการนะคะก็คือ มองบนเชอะมองบนอะไรแบบนั้นนะจ๊ะที่สิบห้าจ้ะอันดับที่สิบห้านะคะเรานำเสนอคำว่าจุ๊บค่ะจุ๊บนะคะวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะคะอดีตใช้คำว่าจุ๊บจุ๊บนะคะแล้วก็ ปัจจุบันค่ะที่ใช้กันนะคะก็คือจุบุจุบุจ้าเออน่ารัก สิบหกจ้าคำที่สิบหกคำสุดท้ายนะคะนำเสนอคำสุดท้ายในวันนี้คือคำว่าอันดับหนึ่งจ้าอันดับหนึ่งนะคะวิวัฒนาการคำศัพท์วัยรุ่นนะจ๊ะอดีตคือคำว่าตัวเต็งตัวเต็งมาอีนี่ตัวเต็งเลยแล้วก็ถัดไปค่ะก็คือหมาแน่แล้วก็ถัดไปค่ะก็คือยืนหนึ่งแล้วก็ถัดไปค่ะปัจจุบันที่ใช้กันแบบฮิตติดรีดอะไรแบบนั้นนะคะก็คือแบบมงลงจ้า อะไรแบบนั้นวิอ่ะอีนี่ไปคนนี้ไปประกวดมิสทิฟฟานี่ไปประกวด เอ ซี ดี ซี มงลงแน่นอนอะไรแบบนั้นใช้กับคนแบบ ประกวดอะไรแบบนั้นแบบยืนหนึ่งคนสวยคนงามเนี่ยแบบอุ้ยคนนี้มงลงแน่นอนแกดูสิเขาสวยจังเลยอะไรแบบนั้นดูสิฉันเหมือนขี้ถ่านดำปิ๊ปปี้อะไรแบบนั้นนะจ๊ะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะก็จบไปที่เรียบร้อยนะคะกับคำศัพท์วัยรุ่นอดีต วี เอส ปัจจุบันนะจ๊ะว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนก็แบบเห็นแล้วว่ามันแตกต่างกันมากเลยทีเดียวนะคะผู้ชมคิดว่ามันแตกต่างกันไหมแล้วเคยได้ยินคำไหนบ้างก็คอมเมนต์และไม่ได้ยินคำไหนก็คอมเมนต์นะคะแบบมีหลายคำมากนะคะที่อีฉันไม่แบบ ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนแล้วก็ได้ยินได้รู้ในวันนี้นะจ๊ะวันนี้ขอบคุณค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์สนุกแท้กดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดข่าวสารของมาฮาชาแนลและอย่าลืมติดตาม อี พี สอง เรื่องรู้ดีกว่าไม่รู้นะจ๊ะวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย